สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวย สกลนครค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ โอ้โหนะคะ วันจันทร์สีเหลืองนะคะ วันนี้คุณแม่เพิ่งยกคลิป โอ้ไปงานอีเวนต์เยอะเลยวันนี้ค่ะไปงานแต่งงานนะ ก็เข้ามาร้านจัดของนะคะสำหรับ FC ท่านใดนะคะ ที่สั่งสินค้าแล้วโอนเงินมาแล้วส่งครบหมดแล้วนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้รับสินค้า โทรแจ้งคุณแม่ด้วยเนาะเพราะคุณแม่ส่งของกลับหมดแล้วนะคะ ส่งของกลับหมดแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่มีผ้าของชาวบ้านเดือดร้อนเงินมากเอามาขายให้ถูกถูกสวยมากเลยนะคะ เป็นผ้าครามสี่กวาง ผ้าครามสี่กวางสองตะกออย่างดีเลยนะ เกรดเท่าผ้าดอนกลอยเลย แต่วันนี้โปรโมชั่นขายถูกนะ วันนี้โปรโมชั่นขายถูก ก่อนจะไปสู่ผ้าซีกวางดอนกลอยนะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยกราบขอบคุณ FC สายบุญนะคะพรุ่งนี้เป็นวันที่7นะคะคุณแม่ก็จะได้เป็นสะพานบุญนะคะ ไปมอบทุนให้กับสามเณรนะคะ ที่ได้รับ รับพัดใช่ไหมพ่อรับทุนเนาะรับทุนนะพ่อเนาะ
รับทุนเลย
รับทุนที่วัดพระธาตุเชิงชุมนะคะคุณแม่ขออนุญาตอ่านรายนามผู้ที่ร่วมทำบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะพรุ่งนี้นะคะ คุณแม่ก็จะ เป็นสะพานบุญให้กับท่านพรุ่งนี้วันที่ 7
รหัสไม่มี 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 อืม
ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วก็รายนาม FC สายบุญนะคะ คุณแม่ก็ไม่ได้รับหลายวันนะคะคุณแม่ประกาศ2วัน ก็มี FC ท่านโทรมา แล้วก็โอนกันมาวัน2วันคุณแม่ก็ปิดเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะนะคะคุณแม่ก็ ยังเอาไว้เป็นบุญกฐินวันถวายเทียนเข้าพรรษาอะไรก็อยากร่วมบุญกับคุณแม่เนาะค่ะ งานก็เยอะๆนะคะ วันที่7เนี่ยไปมอบทุนช่วงบ่ายนะคะวันที่8พักอยู่บ้านวันที่9นะคะคุณแม่ไป เข้าร่วมโครงการที่บ้านดอนกอยนะคะบ้านดอนกอยเป็นผ้าคามที่ งานโครงการอะไรพ่อมาอ่านดูหน่อย
โอ้เรียกว่า โอ้เอามาอ่านไป
งานโครงการเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกแต่ว่าเป็นบ้านดอนกลอยนะคะที่เป็นผ้าอันดับหนึ่งที่เจ้าฟ้านะคะ ท่านไปหมู่บ้านนี้เลยบ้านดอนกลอยสวยๆเลย แล้วคุณแม่ลงเดินแบบด้วยนะคะไม่ได้เตรียมชุดอะไรเลยไปกับสมาคมสตรีนะคะคุณพ่อก็ไปก็บอกว่าขอร้องให้คุณแม่ไป
ต้อง
ร่วมให้ความร่วมมือไปเดินแบบพระครามนะคะชุดเชิดอะไรก็ไม่ได้เตรียมเลยนะคะวันที่9นะคะก็จะเดินทางนะ แล้วให้พี่ซันเดย์อยู่ร้านนะคะจะไปเดินทางไปที่บ้านดอนกลอยนะคุณแม่ถ่ายคลิปให้ดูเนาะว่าบ้านดอนกลอยการทอผ้าเรือมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะถ่ายคลิปให้ท่านได้ดูวันที่9ช่วงเย็นโอ้ไปเย็นเลย ไปเย็นจะเห็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ จริงๆแล้วน่าเราไปส่วนตัวไปแต่เวนนะพ่อเนาะ
อืม
ไปแต่เวนแล้วไปถ่ายคลิปบ้านดอนกลอยค่ะ
เนี่ย
ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ คุณแม่หลังรหัส142ค่ะ เงินของท่าน 4,000 บาทเหลือจากท่านมาตั้งโรงทานสงกรานต์นะคะ ท่านทานน้ำแล้วก็ทานของหวานนะคะ เป็นยอดเงิน 10,000 บาทนะใช้จ่ายไป 6,000 บาทนะเหลืออยู่ 4,000 คุณแม่ก็เลยขออนุญาตท่านเอามาเป็นทุนตรงนี้ แล้วอีก 3,000 ของท่านโอนมา2 ครั้งครั้งหนึ่ง 10,000 ครั้งหนึ่ง 3,000 3,000 นั้นเอาไปแจกขนมที่อำเภอนากลางนะคะวันที่ 20 นะที่วันคุณแม่แจกทำบุญแจกข้าวนะคะคุณพ่อหาคุณพ่อของคุณแม่เอง คุณแม่หลังท่านก็ได้เงิน 3,000 นะคะ ร่วมทำบุญซื้อขนมแจกชาวบ้านนะคะเอาบุญฝาก FC สายบุญค่ะ แล้วท่านยังมีเงินอีก 5,000 นะคะโอนมาไว้นอนไว้เผื่อมีการทำบุญนะคะ แล้วก็ค่อยทำแล้วค่อยปรึกษาท่านนะคะท่านโอนมาไว้นะคะค่ะตอนนี้ 4,000 ของท่านก็คือ จบแล้วเงิน 10,000 4,000 นี้จบในงาน มอบทุนให้กับสามเณรที่วัดพระธาตุเชียงตุงพรุ่งนี้เลยนะคะ 4,000 บาทจากคุณแม่สวยก็ร่วม 1,000 บาทจ้ะแล้วก็ RA 62นะคะสิริวัลก็ 1,000 บาทค่ะ แล้วก็คุณแม่อุ้ยนะคะ300 บาทค่ะคุณแม่อุ้ยรหัส A179 นะคะ300 บาท คุณแม่ประภาสีนะคะพร้อมลูกชายค่ะ คุณแม่ประภาสีนะคะ A1 นะคะ500 บาทนะแล้วลูกชายของท่านคุณ ณัฐสิทธิ์นะ ชมกุลนะ100 บาทรวม2แม่ลูก600 บาทนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 6,900 บาทนะคะคุณแม่ได้โอนให้เข้ามูลนิธินะเรียบร้อยแล้วนะคะพรุ่งนี้คุณแม่ก็จะไปมอบนะกับคุณพ่อนะ มอบทุนให้กับสามเณรเดี๋ยวคุณแม่ไม่รู้จะมีใครถ่ายคลิปให้หรือเปล่าเพราะมอบพร้อมกันคุณแม่กับคุณพ่อนะคะเอาบุญฝาก FC สายบุญค่ะ โอ้วันนี้เป็นผ้าชาวบ้านนะคะถูกมาก ถูกมากเหลือเท่านี้เหลือแค่นี้ท่าน F เลยนะคะตัวนี้รหัสคอควาย รหัสคอควายนะคะยังราคาดึงยังไว้อยู่นะคะ ถูกสุดนะคะจากเม็ดละ400เลยนะเหลือ300 บาท2เม็ดเท่ากับเม็ดละ150สีชมพูพาสเทลนะคะสวยมาก ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะเหลือชิ้นเดียว ของชาวบ้านเหลือชิ้นเดียวอยากให้ท่านได้ F ไว้นะคะ300 บาทคอควาย1ค่ะ คอควาย1นะคะ300 บาทเป็นสีชมพูพาสเทลค่ะ FC ท่านใน F มาเลยนะ แต่คอคนนี่มี2ชิ้นเท่านั้นเองแต่สวยมาก ตัวนี้ราคาเม็ดละ ถ้าเป็นผ้าซิ่นก็700นะคะผืนนี้ แต่วันนี้คุณแม่โปรอยู่ที่350 บาทคอควาย1ค่ะเป็นสไลด์สายฝนผ้ามีเชิงสวยมาก ตัดกางเกงก็สวยตัดกระโปรงแบบหัว <laughs> ยางยืดนะคะค่าเย็บ200 บาทผืนนี้350ค่าเย็บ200 บาทเป็น550 บาทเป็นกระโปรง1ตัวแต่ตัดออกมาจะสวยมากเลยนะคะ มีผืนเดียวค่ะท่านใน FF เลย350 บาทค่ะ350 บาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะตัดกระโปรงเขาเรียกว่ากระโปรงหัวหยุ่ม กระโปรงยางยืดเนาะพูดสุภาพกระโปรงยางยืดเห็นไหมครับจะสวยมาก จะสวยมากเลยนะสวยมากๆเลย F เลยนะคะมีชิ้นเดียว มีชิ้นเดียวต่อลมหายใจชาวบ้านท่านซื้อแล้วท่านได้บุญมากๆเลยนะคะ350 บาทคอควาย1ค่ะ คอควาย1นะคะ คอควาย1นะคะ คอควาย คอคน
คน
คอคนค่ะคอควายไปแล้วเหลือชิ้นเดียวขออภัย
คอควายคอคนอะไรกัน
คอไม่คนละอันคอคนหัวแตก
อ้าว เอาตาย
คอควายเป็นคลามคอควายคลามมีชิ้นเดียวก็คือ
เออ
คอควายคลามคลามคลามก็คือคอคลามนะมีชิ้นเดียวสีชมพูตัวนี้คอคน คอคนหัวแตก รหัส1นะคะ350 บาทนะ คอคนรหัส2โอ้ผ้านิ่มมากดีมากสไลด์ด้วยนะ เป็นสไลด์นะคะมีขั้นด้วยสวยมากนะ นิ่มมากสวยมาก350มีชิ้นเดียวเหมือนกัน มีชิ้นเดียวเหมือนกันนะคะ FC ขาสวยมากๆเลย ทิ้งตัวเอาไปตัดกระโปรง200 บาทเหมือนคุณแม่ตัดโอ้งามมาก ท่าน F เลยนะคะถ้าท่านไม่ F คุณแม่จะ F ไปตัดใส่เองคุณแม่ชอบอะไรที่มันแบบ คนใส่แล้วคนมองแบบโอ้อลังการอลังการมากนะคะ350ถือคักถึกแน่พ่อแม่พี่น้อง ถือคักถึกแน่พ่อแม่พี่น้องค่ะสายบุญทั้งหลายนะถือคักถึกแน่350 บาท2 เม็ดค่ะ ถือคักถึกแน่ คุณแม่ยังอยากขายอยู่นะคะคุณแม่ยังอยากขายอยากขายอยากขายขายลดราคาไปเลยนะแต่ก่อนเป็นรหัสคอควาย300 บาทตอนนี้เปลี่ยนเป็นรหัสขอไข่แล้วนะขอไข่250 บาทคือเม็ดละ125 บาทเท่านั้นเองนะแต่เป็นผ้าสีตะกอลายลูกแก้วสีบอลเงินนะ สวยงามมากนะคะ F มาได้เลยนะคะ สีบอลเงินค่ะราคาอยู่ที่250 บาทต่อ2 เม็ดนะคะ มีเยอะเลยนี่คุณแม่ก็ช่วยชาวบ้านไปซื้อไว้เยอะเลยนะ FC ท่านใน FF ได้เลยนะ ท่านใน FF ได้เลย ต่อมาอย่างดีที่สุดไม่เคยยกมาก่อนนะราคานี้
แล้วแม่ตัวนี้
อ๋อ ขอไข่สอง ขอไข่สองเป็นเครือยำค่ะตัวนี้นิ่มมากเลยนะคะเครือยำสไลด์สีบอลนะไม่ใช่สีฟ้านะหลายคนบอกว่าเห็นคุณแม่ยกสีฟ้าบอแมนค่ะตัวนี้เป็นเครือยำเอาผ้าหลายๆเครือมายำใส่กันนะ ออกน้ำตาลบ้างสีครีมบ้าง สีครามบ้างอย่างเงี้ยจะเป็นเครือยำแบบนี้นะคะ ตัวนี้รหัสขอไข่ก็อยู่ที่250เครือยำนะ F ที่ท่านได้ FF ได้เลยนะคะสวยมากเลยนะ มีชิ้นเดียวเหมือนกันชาวบ้านก็เก็บเล็มมาอยากได้เงินไปซื้อข้าวกินเนาะอยากได้เงินไปซื้อข้าวกินเก็บเล็มมาขอไข่3ค่ะ โปรเหมือนเดิมค่ะโปรเหมือนเดิม อันนี้อยู่ที่3 เม็ดค่ะพ่อคูณให้หน่อย200 125 บาทคูณ3 เม็ดค่ะ
เท่าไหร่นะแม่หนึ่ง อะไรนะพูดอะไร
125
พูดอะไรเท่าไหร่ก่อน
125คูณ3
125คูณ 3
ไม่ใช่คูณ 2 เม็ดครึ่งค่ะ
คูณ2 ไม่ขึ้น
เออ
เห็นแล้ว
125
375 บาท
คูณ
375 บาท
2.5
377
อุ้ยโมแม่นเด้312ราคาเต็มเลยสามเลยแม่
อ๋อแต่ก่อนมันคิด150 เนาะ
เออโมแมน
อันนี้ลดราคาแล้ว250คูณ2พอ
250คูณ2ก็เป็น500
500 บาท2เม็ดครึ่งโอ้โหถูกมากเลยนะคะ ลดราคารูดลงมาแล้วหมดแล้วนะคะ500 บาท2เม็ดครึ่งค่ะ รหัสขอไข่3ขอไข่3 500 บาทนะ F มาเลยนะลูกตุ๊ก F เลยคุ้มสุดคุ้มเลยนะใคร F ผืนนี้คุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ ต่อมาเป็นรหัส B B นี่เป็นซีกวางอย่างดีนะคะผ้าย้อมครามซีกวางอย่างดี เกรดเดียวกันกับผ้าดอนกลอยเลยแต่วันนี้คุณแม่มาโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ผืนละนะ อย่างดีเลยผืนละ480 บาท สวยมาก ลายเล็กๆนะ ตอนนี้รหัส B1 ค่ะ480 บาทซีกวางนะคะ หมดแล้วหมดเลยต่อลมหายใจชาวบ้านนะคะ B ค่ะ B นะ B1 ค่ะ ย้อมครามสีธรรมชาติเลยย้อมครามเข้มเลย B1 ลายสเก็ตทำเล็กนะสวยมาก480 บาทค่ะ B2 ค่ะโอลายดอกพิกุลงามงาม B2 นะคะรีบ F เลยนะคะสวยๆเลย มา F คุณแม่ไปตัดกระโปรงขายนะเอาไปตัดกระโปรงขายไปตัดจิตรดาขายนะ ตัดเสื้อขายนะคะได้ตัวละ 1,800 เลยนะคะ B2 ค่ะลายดอกพิกุลนะคะ FC ท่านใดดูคุณแม่อยู่ F มาได้เลยนะคะสวยๆเลยนะ B3 ค่ะอ๋อ B3 ก็มีหนึ่งลายเดียวกันเลย
แต่ตีนตรงตีนมันไม่เหมือน
อ๋อตรงตีนไม่เหมือนกันลูกเบิร์ดบอก ตีนบ่คือกันค่ะ B3 ลายข้างบนเหมือนกันแต่ตีนบ่คือกันนะ พูดไม่สุภาพเขาเรียกว่าเชิงนะเดี๋ยวติดแดงนะเดี๋ยวช่องคุณแม่ติดแดงเขาเรียกว่าเชิงเชิงช่อฉัตรไม่เหมือนกันโมเมนตีนเด้อโอเค นั่นแหละ เชิงนะคะเชิงตัวนี้ B3 ค่ะ480 บาทเป็นกรัมแท้ๆเลยนะ ชาวบ้านขายแม่แล้วมันบอกว่าขายพิษราคาแม่บอกเอาเงินคืนซะ แม่ก็ ขายคือมันบอกเอาเงินคืนบ่ได้เอาไปซื้อข้าวกินหมดแล้วว่าสั่นก็เลยจำเป็นต้องมายกถูกปกติไม่ได้นะคะ ปกติเนื้อนี้เกรดนี้จะขายกันผืนละ700นะคะ แม่เคยยก700ตัวนี้ลายผีเสื้อน้อยโอ้โหมีเชิงบนเชิงล่างเชิงบนเป็น ลายเขาเรียกว่าบันไดสวรรค์ค่ะเชิงล่างมีตัวเอสค่ะมีตัวเอสแล้วก็ช่อฉัตร ลายข้างบนเป็นผีเสื้อน้อยสวยงามมากๆเลยนะ F มาได้เลยนะคะ480 บาทค่ะ480 บาท F มาได้เลยนะ F มาได้เลยสวยๆเลยนะ B4 ค่ะ B4 ต่อมา B5 ค่ะลาย S ลายเจ้าฟ้า หายากมากเลยนะคะลายตัว S ลายตัว S นะคะลายเจ้าฟ้า ลายเจ้าฟ้าค่ะ ลายเจ้าฟ้าตัวเอสค่ะ ลายเจ้าฟ้าลายขอเจ้าฟ้า สวยงามมากเลยนะคะ FC ท่านใน FF ได้เลยนะ FC ท่านใน FF ได้เลย ท่านใน FF ได้เลยนะคะ ลายเจ้าฟ้าค่ะลายเจ้าฟ้า E 5 E 5นะคะ
บีบี
B 5นะคะ ต่อมาลายผีเสื้อน้อย ผีเสื้อน้อยมี2ผืนค่ะ ผีเสื้อน้อยมี2ผืนเป็น B6 แล้วกันเนาะ เป็น B6 แล้วกันนะคะผีเสื้อน้อยสวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะเป็นซีกวางนะ เป็นฝ้ายซีกวางย้อมคามนะคะสวยสวยนะ B7 ค่ะ B7 ลายใหม่เลยนะคะ B7 นะคะ สวยงามค่ะนี่เพิ่งลงมา ลงแล้วเป็นบอกขายพิษราคาแม่สันเอา ขายพิษกับเอาเงินคืนแม่บอกเอาเงินมาคืนแม่ แต่บอกว่าไส้เบิดแล้วแม่ก็เลยมายกให้มัน เบิดถึกคือค่ะปกติไม่ได้นะคะ ต้องขายผืนละ1,200ผืนละ1,000ผืนละ800ขั้นต่ำ วันนี้คุณแม่มาโปรให้ท่านอยู่ที่ผืนละ480 บาทนะคะ ถูกๆเลยโอ้โหลาย ลิซ่า B8 เป็นลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่าค่ะ B8 โอ้โหงามมากลายลิซ่า ลายลิซ่าค่ะ ลายลิซ่าสวยงามมากนะคะ ลายลิซ่า FC ท่านใน FF ได้เลย ลายขอก็ได้ลายลิซ่าก็ได้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยลายลิซ่า สวยงามมากๆเลยค่ะ FC ท่านใน FF ได้เลยนะคะ480 บาทค่ะ ลายลิซ่าปกติผืนละ1,200นะคะ สวยมากเลย สวยมากๆเลยนะคะลายลิซ่า B9 ค่ะ ดอกพิกุล แต่ว่า B9 มี2ผืน ท่าน F เป็นรหัสเลยนะคะ B9 ค่ะ สวยๆเลยนะคะสวยๆเลย B9 B9 นะคะ B9 ค่ะ480 บาทค่ะ ต่อมา ลายขอพระราชทานแต่ดีไซน์แบบใหม่ค่ะ B10 ค่ะ ตัว S นะคะแล้วก็มีบันไดสวรรค์กั้นแล้วก็เป็นสะเก็ดทำนะคะ สวยงามเป็นชั้นๆเลยสวยงามมากเลยนะ F มาได้เลยนะคะ480 บาทค่ะ480 บาทเท่านั้นเองนะ480 บาท F ได้เลยหมดแล้วหมดเลยนะ B11 เหมือนกันกับ B นั่นเลย F ตามเบอร์เลยนะคะ ลายสงสัยลายเดียวกัน3เบอร์เนาะ ใช่ไหม B11 480 บาทค่ะ B12 ค่ะ B12 ตัวนี้ ลายสะเก็ดธรรม เหมือนดอกพิกุลมองไกลๆเหมือนบันไดสวรรค์นะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ลายน้อยๆ F มาได้เลยนะคะ480 บาทค่ะ480 บาทนะคะ สวยๆเลย B13 ค่ะพื้นสุดท้าย มันไอเบิร์ดบอกอะไร ลายเดียวกันแต่ว่าเชิงตีนบ่คือกันนะ อันตัวเมื่อกี้ไม่มีตีนเนาะ ลายเหมือนกันแต่ว่าเชิงไม่เหมือนกันนะ สิ้นสุดที่ B13 นะคะ FC ค่ะ สิ้นสุดที่ B13 ค่ะ ชอบพื้นในลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ081ค่ะ3804338แม่สวยสกลนครนะคะ กราบขอบพระคุณและกราบสวัสดีค่ะ